โลตัสร่วมกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี ขอเชิญทุกท่านมาซึมซับความสุขไปด้วยกัน ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 25 ถึง 31 ธันวาคม 2566 นี้ กับสิงห์บุรีเคาน์ดาวน์ 2024 เคาน์ดาวน์ Festival เริ่ม 25 ธันวาคม พบการประกวดหนูน้อยคริสต์มาสอายุไม่เกิน 12 ปี 27 ธันวาคม มอบรางวัลช่อนสตาร์ปลาติดดาว 29 ธันวาคม ประกวดธิดาเปลือนสุมาร่วมเชียร์และชมสาวสองสุดสวย 25 ถึง 31 ธันวาคม พบกับกิจกรรมสุดหรรษา เข้าชมมหกรรมไดโนเสาร์ฟรี ชมการแสดงคอนเสิร์ตจากดนตรีสุดเร้า ฟรี ฟรีเครื่องดื่มอาหารมากมาย และพลาดไม่ได้ 31 ธันวาคม ร่วมเขาดาวน์ไปกับศิลปินรับเชิญ แซคชุมแพ
บ่แม่นมาวัดละสร้างบ่ได้ใจนางหวานแหลง
พร้อมการแสดงพลุนานาชาติชุดใหญ่ตระการตา 31 ธันวา จัดเต็ม สิงห์บุรีเขาดาว 2024 25 ถึง 31 ธันวาคม พบกันที่ห้างโลตัสควงแขนจูงมือกัน มารับความสุขไปกับเรา ห้ามพลาดกันนะครับ